ถึงนามสามชุกท่าป่าดง กะเหรี่ยงไร่ได้ฝ้ายลงแลกล้ำ เรือค้าท่านั้นคงคอยกะเหรี่ยงเรียงเอ่ย รายจอดทอดท่าน้ำ นับฝ้ายขายของสามชุกตลาดร้อยปีสวัสดีค่ะ ยกตัวอย่างพงนิราศสุพรรณให้ฟังเพราะสุนทรภู่ท่านเดินทางมาด้วยเรือมาด ซึ่ง เราจึงเดินตามรอยของนิราศสุพรรณในอดีตนั้น เขาเป็นบ้านเรือนริมแม่น้ำค่ะแล้วก็มีเราภูมิใจในความเป็นสามชุกของเราเพราะขณะที่ตลาดริมแม่น้ำเก่าๆทั้งหลายเนี่ยเขาขนานกับริมแม่น้ำเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะแต่ตลาดสามชุกเนี่ยที่ริมแม่น้ำที่เขาตั้งขนานกับริมแม่น้ำเนี่ยเขาหันหน้าเข้าหาถนน หันหน้าเข้าหาพื้นดินเพราะนั้นเราเป็นตลาดริมแม่น้ำไม่ใช่ตลาดน้ำนะคะลงมาตอนนี้ตลาดมันเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วจากความร่วมมือของทุกฝ่ายแต่ว่าคณะกรรมการ30กว่าคนที่ทำงานเนี่ยคนที่ท้อก็ถอยออกไป คนที่ไม่ท้อนะคะคือเราท้อได้แต่ว่าเราไม่ถอยก็ยังเหลือทำอยู่อย่างเช่นป้าแหววมาเลี้ยงหน้าอำเภอเราเลี้ยงตอนเย็นชุมชนเขาเลี้ยงตอนกลางวันก็เนี่ยแหละมาเดินรณรงค์ทำป้ายทำอะไรกันนะคะเพราะฉะนั้นส่วนร่วมทางผู้ค้าเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับการทำงานอย่างมากๆเพราะว่าเขามีความบางคนแล้วเราส่ง เราไปทำวิจัยก็มีเรื่องว่าการทำงานเพื่อความเป็นชุมชน ขณะนี้นะ
ตอนนี้ ยังไม่ไหว แล้วเราก็อาจจะเกิดยังไงแยกจากกันแล้วไปเจอกันนี่แหละทุกคนรู้จักที่จอดรถเมื่อพิจารณาแล้วเวลามาสามชุกเนี่ยเขาพบอะไรที่เป็นจุดเด่นของสามชุกบ้างพบอะไรที่เป็นจุดด้อยบ้างแล้วก็ด้านวัฒนธรรมของที่นี่ว่าเขาพบอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นหนูแบ่งกลุ่มแล้วหนูต้องถ่ายรูปไปด้วยนะแล้วก็ present งานอยากให้เด็กทำในงานนี้ทีนี้เด็กอาจจะคิดว่าค้นในอินเทอร์เน็ตได้ก็เลยไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ที่เขาทำกันมาแล้วค่ะเขาหาข้อมูลในเน็ตกันบ้างแล้วแต่ส่วนที่ขาดที่เกินก็คงมาดูในงานนี้แล้วก็ที่เห็นจริงๆก็คือจากกำลังใจที่ทางนี้เก่งมากค่ะต้องตบมือให้นะขอนักศึกษาช่วยตบมือให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
คือเมื่อก่อนนะพี่เขาไปเปิดกิจการที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็พอดีแม่ไม่ค่อยแข็งแรงก็กลับมาดูแลแม่ แล้วก็เขาเลิกกิจการที่นู่นเพราะที่นี่ก็สามารถทำเงินให้เขาได้ สามารถสร้างธุรกิจได้คือเหมือนกับว่า พอตลาดบูมเนี่ยทำให้ครอบครัวลูกหลานกลับมาอยู่บ้าน
กลับมาอยู่บ้าน
แล้วก็ทำโรงงานไม้ ที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยค่ะ มีทำเสื้อผ้า
รายได้ดีกว่าเชียงใหม่อีกมั้งคะ
<laughs> คนละแบบค่ะ เพราะที่นู่นจะได้ช่วงกลางคืนที่ในพาซ่า
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็จะมาผลิตเป็นสบู่
เป็นสบู่เป็นน้ำหอมเดินดูข้างในได้ค่ะ
เชิญเข้าไปเลย
สั่งซื้อไม้จากเชียงใหม่นี่ได้ไหมคะ
ตอนนี้ออเดอร์มาที่เชียงใหม่ต้องเช็ค
มีออเดอร์ส่งไปรษณีย์อะไรบ่อยๆ ลองชิมดูก่อนค่ะ
ปลากาย ปลากาย
โลละ140เป็นร้านจำหน่าย
เป็นทุเรียนลูกอย่างที่หนูบอก
เอกชัย ที่ตัวเมืองอะค่ะ
แต่ไม่ไหวนะคะว่าจากที่อื่น
<laughs>
เนี่ยแอนน่ารักอ่ะ แล้วตอนอยู่ไปพักหนึ่งเนี่ยที่ตลาดซบเซารู้สึกยังไงบ้างอะคะ ช่วงที่อยู่มา
แทบจะขายไม่ได้เลย
ฮะ
ก่อนขายดีนะ
อ๋อเหรอคะเมื่อก่อนนี้ขายดีเออแต่เริ่มซบเซาไปเพราะอะไรคะเห็นมาขึ้นอีกทีปี 47 ใช่ไหม
ก่อนขายส่ง มันทีแรกมันเกี่ยวกับนัด
อืม
สองกับห้าง
อ๋อห้าง
พวกโลตัสพวกอะไรพวกนี้
ค่ะโลตัสเข้ามา
แล้วก็เซเว่นมาตีแทรก จ่อ
อ๋อ
ผมเป็น มัคคุเทศก์น้อยสามชุกตลาด100 ปีนะครับ ก็ดูหน้าตาแล้วก็ไม่น่าน้อยแล้วล่ะ มีร้านกาแฟท่าเรือส่งเป็นร้านกาแฟโบราณนะครับ ต้องเดินให้ครบตั้ง4 ซอยก่อน แต่ถ้าถูกใจค่อยซื้อปากนครปฐมเรียกว่าแม่น้ำนครชัยศรีเข้ามานะครับ จากปากคลองปากเข้าถึงปากอ่าวอ่าวไทยนะครับ ระยะทางประมาณ 200 กิโลเมตรนะครับทำเป็นระดับยืน แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ของเก่าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมรางวัลที่ชาวสามชุกภาคภูมิใจนะครับคือนักท่องเที่ยวเด็กๆนะครับเปิดแล้วมันจะพังคือเราอยากจะเก็บไว้ให้ลูกหลานไม่ได้ ครับคือยอม หลานสาวคุณจำนงนะครับคุณเมื่อกี้จีนารักษ์นะครับอันนี้เป็นหลานสาวครับ
อ๋อ จากเด็กเด็กๆก็ เท้าเป็นผู้นำจีนที่ทำให้เกิด
นะครับแล้วก็วิชาภาษาจีนให้กับเด็กๆชุมชนท่านก็เลยประดิษฐ์ลูกคิดขึ้นมา ทำมาจากส่วนท้าย ตอนนี้ปิดไม้ครับ ว่า ปลูกคู่กับบ้านหลังนี้เลยนะครับและถ้าท่านเห็นหน้าต่างครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยสินค้าของร้านเนี้ยเนี่ย สิชิ้นไหนเนี่ยส่วนใหญ่จะขายได้มากกว่ากันครับผมเป็นโปสการ์ด
ก็จะเป็นของที่ระลึกพวงกุญแจอะไรพวกเนี้ยค่ะใช่ของสามชุก
อ๋อเป็นของที่ระลึกคือกุญแจนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามีทัวร์มาลงอย่างเงี้ยเราก็จะขายดีมาก
อ่าเราก็ใช่ถ้าวันไหนไม่มีทัวร์มันก็จะเงียบถ้าวันธรรมดานะแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็คือมันมีนักท่องเที่ยวเดินตลอดอะ
อ๋อแล้วขออนุญาตถามว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วมช่วงนึงเนี่ยตลาดของเราเนี่ยโดนผลกระทบเยอะไหมครับ
กระทบมากกระทบมากเพราะว่านักท่องเที่ยวแต่ที่นี่ไม่ท่วมนะเขาเอากระสอบทรายกั้นด้านริมแม่น้ำอะนะบ้านืด้านริมแม่น้ำก็จะท่วมหมดแต่ก็คือการสัญจรมันลำบากอะนักท่องเที่ยวก็จะไม่ได้มาเที่ยว
มากเลย อืม อ ม อืม แล้วส่วนใหญ่เศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มฟื้นฟูมาเนี่ยเดือนที่แล้วหรือว่าเดือนประมาณเดือนไหนครับผมเริ่ม
ประมาณ ต้นเดือนธันวา
อ๋อต้นเดือนธันวาก็พอจะมีนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเยอะแล้วก็น้ำท่วมน้ำลดแล้วครับ
ก็จะเริ่มใช่ ก็ตลาดสามชุกก็มีร้านค้ามากมายอะค่ะก็ร้านค้าสินค้าก็จะแตกต่างกันไปราคาก็จะไม่แพงอะค่ะการเดินทางไปมาจากกรุงเทพหรืออะไรก็จะสะดวกสบายอะค่ะส่วนมากนักท่องเที่ยวไปแล้วก็จะกลับมาเที่ยวอีกอะไรอย่างเงี้ย
พวกนี้มันเป็นงานกลุ่มแม่บ้าน
อ๋อนี่เป็นงาน handmade เป็นงานมือ
พวกงาน handmade ใช่ พวกนี้เป็นงานแม่บ้าน
อืม
แม่บ้านทำเอง
ใช่
แล้วก็ป้าก็เอามาขาย
เอามาขายกันจ้ะ
อืมครับผมแล้วส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยครับส่วนใหญ่จะมาซื้อเนี่ยครับ
คนไทย
อืมคนไทย
คนไทยมากกว่า
อืมคนไทยมากกว่า
จ้ะแต่งานของป้ามันก็จะมีเป็นพวกงานส่งออกก็มี
อ๋องานส่งออกก็มีอ๋อส่งออกตามโรงงานส่งอะไรนี่ก็ด้วย
ทำส่ง มี ส่งออกส่งออกพวกต่างประเทศ
โอ้โฮต่างประเทศเลยโอ้ว้าว
ใช่แต่ไปส่งไปในนามของบริษัทนะ
อ๋อแต่ว่ามาจากผลิตภัณฑ์ของแม่บ้านของเรา
เพราะบริษัทเขาจัดส่ง ใช่
อ๋อสินค้าตัวไหนขายดีกว่ากันครับระหว่างทองกับสินค้าตัวเนี้ยครับ ลอง
คือถ้าช่วงนี้ทองมันก็จะเงียบสักนิดนึง
ครับผมอืม
เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูง
ใช่ครับ
นะคะ เนาะแต่นี้ไอ้งานพวกนี้มันก็จะได้เรื่อย
อืม อืมเพราะว่าผมเห็นแล้วมันสวย
ๆพวกนี้มันได้เรื่อยๆ
อืม แล้วรายได้เฉลี่ยต่อวันเนี่ยครับประมาณวันละกี่บาทครับผมเฉลี่ยได้ไหม สมมุติว่าเอาเป็นวันธรรมดากับวันที่มีทัวร์มาลงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้าวันธรรมดามันก็
อืมพอที่เฉลี่ย
ไม่เท่าไหร่อ่ะลูก
อืมใบสองใบจะออกใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้ออกทุกวันอย่างเงี้ยทุกวันของใบ
ออกทุกวันอ๋อ
วันละใบวันละใบสองใบอะ
สองใบเนี่ย ได้แน่นอนอยู่แล้ว
อืม แต่ถ้าทัวร์ลงมาเนี่ยจะออกเยอะหน่อย
เยอะหน่อยแล้วก็เป็นเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะ
อืม อ๋อเสาร์อาทิตย์จะเยอะ
เสาร์อาทิตย์จะเยอะ
อืม
เชิญให้เข้ามาเที่ยวชมวิถีชีวิตของเราแบบเก่าๆดั้งเดิมที่เราเป็นมากันนะคะก็เชิญเข้ามาดูมาชมกันนะคะ แล้วก็มาเลือกหาซื้อของที่เราคือสินค้าสามชุกเนี่ยไม่แพงป้าบอกได้เลยว่าไม่แพง
แต่มันสวยจริงๆงานทำมืออะมัน
พวกนี้เป็นงาน handmade นะคะเอางานโคกันไว้
ให้คนข้างนอกออกไปอ่ะแล้วเราจะได้จัดระเบียบกันใหม่ว่าด้วยการ
เราจะจัดระเบียบได้ง่ายกว่า
จัดระเบียบเรื่องค่าเช่าบ้านเรื่องอะไรถ้าให้ธนารักษ์จัดการเขาก็จัดการไม่ได้
นะจริงๆนะสองซอยเนี่ยเป็นที่ดินของธนารักษ์ ถ้าธนารักษ์เขาจะจัดการจริงนะเขาจัดการได้แต่เขาก็แบบ
ให้ธนารักษ์จัดการ ไม่อยากทำ
เขาไม่อยากทำ
อาจจะมีการประท้วงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะถ้าเกิดว่าเขาไม่จัดการ
มันไม่น่าจะเกี่ยวกับการประท้วงเขาน่าจะไม่รู้นะอันนี้เราคิดเองเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยก็ทำงานกับพวกธนารักษ์ทำงานอะไรเงี้ยนะ
อืม คือถ้าธนารักษ์เขาเป็นเจ้าของที่เข้าใจไหม
เขาเป็นเจ้าของที่เขาถือว่าเขาได้ค่าเช่าแล้วอ่ะ
บ้านทุกบ้านต้องเช่าที่เขาไงถ้าคุณคิดค่าเช่าแพง ผมก็จะคิดคุณแพงอีกเท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้แต่เขาเป็นภาครัฐไงเคยเช่ามาปีละพันเขาก็ไม่อยากจะขึ้นเป็นปีละ30,000อะไรเงี้ยมันก็คงจะ
อืม
อืม
ดูน่าเกลียดไปดูแบบทำร้ายชาวบ้านอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องปล่อยกรรมการตลาดเองเป็นผู้บริหารจัดการตลาดก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรตรงนี้ได้ก็ได้แต่รอเวลาว่า ไอ้วงจรนี้มันจะจบลงเมื่อไหร่มันจะหยุดลงเมื่อไหร่
มันแตกต่างกับตลาดคลองสวนตรงที่ตรงนั้นนายกเขาคุมได้เพราะว่าเป็นที่ของนายก
อืม เจ้าของเดียว
นายกเขาเป็นเจ้าของที่ตลาด
ตลาดสามชุกนี่มันหลากหลายนะ นอกจากที่ธนารักษ์แล้วก็เป็นที่เอกชน ที่เอกชนเขาก็จัดการของเขาเอง เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปจัดการ ข้อดีก็คือตลาดก็ดูฟูขึ้นอะดูมีชีวิตชีวา
อืม
แต่ในความมีชีวิตชีวามันก็มีความ
มันก็
อะไรแฝงอยู่
กดดันนะมีแหล่งเงินทุนนะที่มันเป็นเรื่องทุนนิยมเข้ามาจับอยู่เหมือนกัน
ใช่
มีทุก
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆตลาดจะ
สังคม อืม
มันก็จะดาวน์ลงทันทีนะครับ เพราะว่าราคามันก็แพง
อีกรอบนึงไหมคะ
มันก็คงเป็นวัฏจักร
ขึ้น สินค้า
ที่มันจะต้องเป็นไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วถึงตอนนั้นเราจะแก้เองได้ไหมครับ
มันก็วนไปเรื่อยๆเปลี่ยนมือไปเรื่อย
ถึงตอนนั้นถ้าป้ายังอยู่ถ้ามีโอกาสแก้ไขป้าก็จะแก้แต่ถ้าไม่มีโอกาสอยู่ก็ต้องปล่อยไปตาม
โอเค
วาระของเขาอะนะเพราะกรรมการตลาดตอนนี้ก็60 อัพกันทั้งนั้น50 อัพ
28
มันก็ยังไม่รู้อนาคตข้างหน้าแต่เราก็หวังว่ามันคงจะไม่ถึงขนาด เงียบสนิทเลยทีเดียวอาจจะ แต่ที่พูดเรื่องบ้านเช่าหรือเรื่องโต๊ะเช่าเนี่ย มันจะมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของบ้านอยู่เอง
อยู่เอง
อืม
โดย
เอง
90%
อ๋อ
90% เป็นเจ้าของบ้านอยู่เองไอ้ที่เช่าๆนี่คือหน้าร้านหน้าบ้าน แล้วก็มีเพียง 5% เท่านั้นที่เช่าบ้าน ซอย3มีอยู่2บ้านซอย2ก็มีอยู่
อืม
2-3 บ้าน นอกนั้นเป็นเจ้าของบ้านเองโดยทั้งหมด
อ่า
เพราะฉะนั้นประเด็นที่พูดถึงเนี่ย
มันก็น้อยมันก็นิดเดียว
นิดเดียวไม่ ที่ฟังแล้วต่อไปจะเป็นยังไงมันไม่เป็นไรเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาอยู่เอง
เพราะว่าเจ้าของบ้านเยอะกว่า
ใช่
แค่เช่าหน้าบ้านเฉย
เจ้าของบ้านยัง ควบคุมราคาได้อยู่นะ
ให้เช่าหน้าบ้านเฉยๆวันหนึ่งถ้านักท่องเที่ยวมันจะน้อยลงก็อาจจะไม่มีใครเช่าหน้าบ้านเจ้าของบ้านก็อาจจะนั่งพัดเย็นๆจิบน้ำชา
ใช่
มาเที่ยวเหรอ
ก็จะเหมือนเดิม
เหมือนเมื่อก่อนนี้อะไรอย่างเงี้ย
รายได้มันไม่ตายตัวบางวันก็รายได้ดีบางวันก็ เงียบก็มีเพราะว่าเนี่ยอย่างสมมติอะช่วงเนี้ย เด็กปิดเทอมหรือว่า มีนักท่องเที่ยวเป็นทัวร์มาอะไรเงี้ยครับมันก็จะได้ตรงส่วนนั้นแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาจริงๆเลยเนี่ยก็แล้วแต่วันบางวันก็จะไม่มีก็มีเหมือนกันบางวันก็ดี
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยที่มาซื้อของ
แล้วแต่ ถ้าเป็นณปัจจุบันนี่น่าจะบอกว่าครึ่งครึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ทัวร์ต่างชาติเนี่ยที่มาเนี่ยก็มาจากหลายประเทศนะที่มาเที่ยวที่เนี่ย แต่คนไทยก็ยังถือว่าเยอะอยู่ถ้าเทียบสัดส่วนนะพอๆน่าสัก60-40แหละถ้าเป็นเดี๋ยวนี้นะครับ
แล้วสินค้าในร้านพี่อะชิ้นไหนขายดีที่สุดเลยอะคะ หรือว่าพอๆกัน
ขายดีที่สุดเหรอมันตอบไม่ได้นะเพราะว่าที่หลักการขายเนี่ยคือ ของที่ขายได้เนี่ยเราก็จะคงไว้อันไหนที่เราขายไม่ได้เนี่ยเราก็จะ drop ลงไปแล้วก็หาตัวใหม่มาเสริมเพราะฉะนั้นเนี่ยของในร้านเนี่ยเราต้องมั่นใจแล้วว่าเราสามารถขายได้ทุกตัว นะอันนี้เป็นหลักการขายง่ายๆนะครับ
แล้วพี่ทำเองหรือว่าพี่ไปรับมาจากไหนอะคะ
70%ครับเราจะทำเอง30%เราก็จะรับมาแต่รับมานี่ในคือในส่วนที่เราไม่สามารถทำได้ทันเพราะว่าของพี่เนี่ยนอกจากขายในร้านเนี่ยหน้าร้านเนี่ยก็ยังมีส่งด้วยส่งนี่ก็คือแบบเขาโทรมาสั่งอะไรเงี้ยถ้าเราสั่งถ้าเราทำไม่ทันเนี่ยเราก็ต้องไปสั่งเขามาอีกทีหนึ่งแต่โดยปกติแล้วเนี่ยของในร้านเนี่ยอย่างเช่นกระเป๋าสานพวกเนี้ย มันจะเน้น ต้องใช้มือทำจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะให้ผลิตในปริมาณมากเนี่ยคงยากอยู่
พี่ทำ ของที่พี่ทำคือทำที่นี่เลยใช่ไหมคะหรือ
ถ้าทำที่บ้านที่เนี่ยไม่ใช่แต่ว่าเอามันจะเป็นกลุ่มแม่บ้านแบบกลุ่มคนที่เขาทำอย่างแบบคนที่มีอายุที่เขาแบบหลังจากทำนาเสร็จแล้วเงี้ยทำไร่เสร็จแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะรวมกันมาทำ
เอามาส่ง
อ่าใช่เราต้องไปรับเขาเพราะไม่ใช่ว่าเขาจะมาเพราะว่าเราต้องไปหาแหล่งที่จะทำอย่างกระเป๋าสานเนี่ย หนึ่งหมู่บ้านเนี่ยหรือหนึ่งกลุ่มที่เขาจะทำเนี่ยจะทำได้ไม่กี่แบบต้องดูด้วยว่าเขาทำได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเขาทำไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องมาให้ที่อื่นทำเพราะฉะนั้นเราต้องหาคนทำให้เยอะเข้าไว้เราจะได้มีออเดอร์เยอะๆครับผม
แล้วช่วงน้ำท่วมอะค่ะ กิจการแบบที่ขายดีไหมหรือว่าขายไม่ได้เลย
อ๋อ มันเรื่องปกติตอนปีที่แล้วน้ำท่วมนี่ยอดพี่หายไปต้องบอกว่าติดลบเลย นะครับคงเป็นทุกที่นะไม่คงไม่ใช่ว่าที่นี่ที่เดียวเป็น
แต่ร้านพี่ท่วมไหมคะ
อ๋อที่นี่ไม่ท่วมนะครับเพียงแต่ว่าก็มาจนถึงแม่น้ำคือก็ขึ้นมาจนถึงพื้นอะแต่ว่าเพียงแต่ว่าที่นี่มันเป็น ที่ดอนไม่ใช่ที่ลุ่มถ้าเป็นที่ลุ่มก็อาจจะท่วมแต่ที่นี่เป็นที่ดอนมันสูงกว่าน้ำถ้าลองเดินไปดู
ค่ะ
นะครับ
แต่ในตอนที่น้ำท่วมร้านพี่ยังเปิดเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เปิดครับเปิดก็เปิดทุกวันนะแต่ว่าก็เงียบ
แต่คนที่มาเที่ยวก็น้อยใช่ไหมคะ
ปกติ อ่าถูกต้องครับอันนั้นเป็นเรื่องปกติเพราะว่าภาคกลางท่วมหมดอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ครับผมแล้วก็โดนข่าวเข่ออะไรด้วยก็เลยแบบว่ามันก็เลยเงียบไป นะครับ
งั้นพวกหนูก็อยากจะฝากให้พี่แนะนำตลาดสามชุกอะค่ะว่าจะแนะนำว่าให้พวกชาวต่างชาติหรือคนไทยมาเที่ยวยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าตลาดสามชุกนะครับมันเป็นตลาดที่มีชีวิตของมันอยู่แล้วนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยที่ตลาดเนี่ยมันเงียบเพราะว่า คนเนี่ยหรือว่าที่ต่างๆเนี่ยเขายังไม่รู้จักแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดลองมาดูจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่าตลาดเนี้ยมีไม่กี่แห่งในประเทศไทยนะครับที่ยังคงสภาพความสมบูรณ์ของตลาดสมัยก่อนได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คนไทยหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยลองมาดูว่าทำไมตลาดเนี้ยถึงได้รางวัลยูเนสโก นะครับลองศึกษาดูดีๆลองเดินดูว่า ในซอยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรผสมผสานของคนสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยเพราะว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันต้องปรับมาเรื่อยๆไม่ใช่ว่าตลาดเนี่ยมันจะโตมาได้โดยที่แบบว่าเราไม่ได้ปรับตัวเองเลยเราจะต้องปรับตัวเองไปเรื่อยๆหลังจากนี้5ปีหรือ10ปีเนี่ยถ้าน้องโตขึ้นเนี่ยแล้วลองกลับมาดูที่เนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราจะคงสภาพ หมู่บ้านหรือชุมชนของเราไว้ก็เท่านั้นเองนะครับ
ญี่ปุ่นพวกจีนเนี่ยจะมาเยอะกับฝรั่ง
อ๋อส่วนใหญ่ญี่ปุ่นกับจีนจะมาเยอะนะครับสักหนึ่งวันเนี่ยลุงพอจะมีรายได้ในการขายสินค้าของในร้านลุง
ไม่แน่นอนหรอกบางวันก็แทบจะไม่ได้เลยบางวันมันก็ถ้าวันอย่างวันธรรมดาเนี่ยถ้าไม่มีทัวร์ลงมันก็น้อย รายได้ก็ไม่กี่ร้อยบาทหรอก ถ้าอย่างวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็จะ3,000 2,000 3,000 บาทเนี่ยตลาดสามชุกมันก็เป็นตลาดชุมชนเก่าเป็นชุมชนโบราณที่เป็น บ้านไม้ตึกแถว เป็นไม่มีตึกแถวเพราะตึกแถวมันจะมีส่วนอยู่ใหญ่จะอยู่ข้างหลังถ้าทางริมแม่น้ำนี่จะเป็น บ้าน บ้าน แถวสองชั้น ก็อยู่ริมแม่น้ำและเป็นบ้านเก่าอายุ80-90 ปีทั้งนั้น
ครับผม